กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลาย ในขณะนี้ ท่านกำลังชมคลิปวิดีโอ ทางช่อง YouTube ช่องวันหนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย วันนี้นำท่านมาชม ความคืบหน้าในการแกะสลักพระพุทธรูป พระบริวารพระประธาน ในโบสถ์ ของวัดเทพจันตราราม แห่งรัฐตรังคานู ประเทศมาเลเซีย นี่คือบริเวณ ที่เรา ทำงาน ที่เราแกะสลัก บรรยากาศอยู่ใกล้ภูเขา เป็นบรรยากาศที่อยู่กับธรรมชาติ ซึ่งทำให้เราเกิดสมาธิที่ดี แล้วการที่เราแกะสลัก ก็ต้องนึกถึงความเป็นธรรมชาติ ให้มากที่สุด งานด้านศิลปะ ก็ล้วนแล้วแต่จะใกล้ใกล้เคียงกัน ต้องคำนึงถึงธรรมชาติเป็นหลัก นี่คือต้นซุง ในขณะที่เรากำลังเริ่มต้น ที่จะแกะสลัก พระพุทธรูปรูปยืนซึ่งเป็นพระบริวาร เริ่มต้นด้วยการผ่าแผ่นหน้าออกแบบนี้ แล้วก็ใช้เครื่องเลื่อยเจียส่วนเกินที่เป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆออกจนเป็นรูปเป็นร่าง แล้วเราก็ยกขึ้น ด้วยการใช้เครน เครนเล็ก ยกให้ตั้งทรง ทรงยืนแบบนี้ แล้วเราก็ทยอยแกะไปเรื่อยๆ ด้วยความเพียร ด้วยความมุมานะ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความที่เราจะไม่คิดว่าเมื่อไหร่หนอถึงจะเสร็จ แกะสลักด้วยความตั้งใจ ใส่ความงดงามอ่อนช้อย เติมจิตใจของเราลงไป ด้วยสมาธิ ในขณะนี้องค์พระ ที่เราแกะมา ก็ได้มาถึงจุดนี้แล้ว ซึ่งที่ขีดช็อกสีขาวไว้ นี่ก็คือแบบร่างของริ้วจีวร ที่จะต้องเก็บรายละเอียด นี่ก็เป็นฐานสองชั้น ซึ่งไว้ใส่ชื่อผู้ที่ร่วมบุญ ผู้ที่จองพระพุทธรูปองค์นี้ นี่ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นผ้าจีวร ที่ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกมากมาย ซึ่งในขณะนี้ก็กำลังทำอยู่ แล้วก็มาดูส่วนข้างหน้า ซึ่งเป็นผ้าจ่ายผ้าสังกติ ดูแล้วการแกะจะเกิดมิติสวยงามมาก ตอนนี้พระพุทธรูปก็ได้แกะสลักมาถึง เปิดตา จมูก ปาก แล้วก็ยังมีการตกแต่งรายละเอียดอีกมากมาย เรามาดูส่วนข้างหลังของพระพุทธรูปองค์นี้ ซึ่งเห็นเศียรแล้ว เพราะเป็นพระบริวาร หลายท่านคงจะสงสัยว่าทำไมนะ ถึงไม่มีอุณาโลม เพราะพระองค์นี้เป็นพระบริวารของพระประธานในโบสถ์นั่นเอง เรามาดูกันที่ริ้วจีวร ตรงนี้ใช้ความพยายาม ใช้ความเพียร ด้วยการให้เกิดมิติ ว่าจีวรจะต้องซ่อนลงไปเป็นชั้นๆ ริ้วจีวรดูแล้วต้องเกิดมิติ ที่จะต้องซ่อนเข้าไปในสังกติ นี่ก็เป็นฝีมือการแกะสลักของนางเอกวีนาแก้วขุนทอง ในนามหนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย ก็ถือว่างานแกะสลักไม้ ซึ่งใช้ไม้ตะเคียนทอง ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็ง เพราะไม้ตะเคียนทอง ได้กำเนิดเกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซีย แล้วโดยมากจะอยู่ที่ภูมิอากาศ อยู่บนภูเขา ซึ่งจะต้องใช้ความพยายามหอกขึ้นมาจากตามซอกหิน แล้วใช้เวลาหลายปีกว่าจะเจริญเติบโต เนื้อไม้ก็ย่อมที่จะมีความละเอียด และมีความแข็งแกร่งเป็นเรื่องธรรมดา เพราะ ต้นไม้เหล่านี้ก็ต้องสู้ชีวิต กับความพยายามที่งอกเงยขึ้นมาบนภูเขาที่พยายามงอกเงยขึ้นมาให้พ้นจากซอกหิน เพราะฉะนั้นแล้ว การใช้ความเพียรความพยายามในการทำงานด้านแกะสลักไม่ง่ายนัก แงนเมค เป็นชิ้นงานหนึ่งเดียวในโลก ท่านสามารถติดตามชมคลิปวิดีโอที่ทำงานแกะสลักได้จากช่องวัน หนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกดแชร์ ให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุข สาธุชนทั้งหลาย คิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ